เรื่องของการยึดยาเสพติดนะคะที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งทางตำรวจเชียงรายก็ได้ยึดไอซ์น้ำหนักกว่า สองร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมค่ะ ที่กลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ ว่าจ้างให้ผู้ต้องหาส่งไปให้ลูกค้าในพื้นที่เชียงรายค่ะ ตำรวจด่านตรวจแม่ลาวอำเภอเมืองเชียงรายได้ตั้งด่านตรวจบริเวณด่านป่าตึงอำเภอเมืองเชียงราย สามารถสกัดจับนายจันยากล้าทนอายุ สามสิบแปด ปี ชาวจังหวัดอุบลราชธานี ขณะที่กำลังขับรถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียน ผอพึ่งททหาร สี่สองเจ็ดห้า เชียงราย มุ่งหน้ามาจากตัวเมืองเชียงรายไปยังอำเภอพานจังหวัดเชียงรายค่ะ
ครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ขอตรวจค้นก็พบไอซ์จำนวน สี่ กระสอบ น้ำหนักรวมถึง หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลกรัม บรรทุกอยู่ในกระบะท้ายรถยนต์ค่ะ
ได้จำนวนเยอะเลยนะครับทางด้านพลตำรวจโทปิยะตาวิชัยนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าก็ได้บอกว่าได้มีการสอบถาม กับผู้ต้องหาเนี่ยนะครับก็ได้ให้การรับสารภาพว่ามีกลุ่มผู้ลำเลียงยาเสพติดรายใหญ่ได้มีการว่าจ้างให้กับผู้ต้องหาไปรับยาเสพติดในพื้นที่อำเภอเชียงแสนแล้วก็นำไปส่งที่อำเภอพานนะครับโดยเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาผู้ต้องหาก็ได้มีการขับรถยนต์คันดังกล่าวไปบรรทุกไอซ์บริเวณป่าละเมาะในพื้นที่อำเภอเชียงแสนนะครับเพื่อนำกลับไปยังบ้านพักของตนเองที่หมู่บ้านเอื้ออาทรตำบลริมกก โดยมีการแบ่งไอซ์เป็นสองส่วนตามที่นายทุนว่าจ้างแล้วก็สั่งการไว้นะครับโดยนำส่วนแรกไปส่งให้กับลูกค้ารวมหนึ่งร้อยสิบสองกิโลกรัมส่วนอีกหนึ่งร้อยยี่สิบสามกิโลกรัมก็เก็บไว้ก่อนนะครับรอลูกค้าสั่งแล้วก็จะได้นำไปส่งมอบตามจุดนัดหมายต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการขยายผลไปค้นยังบ้านพักของผู้ต้องหานะครับก็สามารถยึดไอซ์ได้อีกหนึ่งร้อยยี่สิบสามกิโลกรัมรวมไอซ์ทั้งหมดที่ยึดได้ในครั้งนี้นะครับสองร้อยสามสิบห้ากิโลกรัมเลยนะครับ
ค่ะก็ถือว่า
ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ
เยอะมาก